สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะคะ บลูเบอร์รี่ดกดกค่ะปลานี่
Rätt stora också.
ลูกใหญ่นะคะคุณน่ะ
Det smakar de.
เก็บซิมค่ะ เก็บซิม
De är fina, men lite mer sol.
ต้องถ่าแดดอีกจักหน่อย ดกมากเลยค่ะ ป๊าด สวัสดีนะคะ สวัสดียัง เด้อพี่น้องเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่วันนี้เอานี่มาด้วย มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกัน ดอกนี้สวย สวยมาก ป่าแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกนะคะ ฝนก็บ่ตกพี่น้อง บอกฝนมาตกทางนี้แน่เด้อ
Mm.
ท้องฮ้องอกอาก บ่ได้กินข้าวเช้า ยุงก็หลายหลาย แมงก็หลาย หินหลาย ลี้อยู่ในพี้ เพิ่นลี้อยู่ในพี้ นี่มื้อนี้เอาอันนี้มาเด้อมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มาเด้อ เดี๋ยวเห็นบ่น้อ โอ้ย ยุงกับพ่อยุง ดอกเห็ด มีฮอดเสียงเครื่องบินนำเด้อบาด Har du kollat in här, älskling?
Nej.
Du går upp bara, okej. สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ โอ้ย ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ยุงค่ะค่ะ ยุงมาหาม มื้อนี้เอากะต่าน้อยมานำ เห็ดก็บ่ทันได้เกิดคัก ฝนตก ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย ทางใดมีฝนส่งมาทางพี้แหน่เด้อ ส่งมาทางสวีเดนแหน่เด้อพี่น้อง สต็อกโฮล์ม สวีเดนเด้อ ส่งมาได้เด้อ ถมไว้ก่อน <coughs> เพื่อเพิ่นจะได้บ่แห้ง ฝนเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง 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 อยากได้ตะมูแบบนี้เด้ แบบนี้เด้ อยากได้แบบนี้ แบบนี้เด้ ยุงกับพ่อ Älskling? Hoho! Är du borta? <coughs> พ่อใหญ่บ่ไปทางพุ้นพี่น้องเอ้ย Var vi ska ta väg?
โอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่ง รอแตะกันตีหน่ะ พี่ไอศกรีม
Mm.
โอ้ยเดี๋ยวดมเวกซะเหียแล้วค่ะ
Ja, fint ser du. Fint. Kul.
ค่ะมาลุ้นกันมาลุ้นกัน นะคะเฮาได้ มาเพิ่ง โอ้ ว้าวว้าวว้าวโอ้ my god เอ้ย ขนล่ะฟินน่ะ ดอกใหญ่ค่ะพี่น้องดอกใหญ่ดอกงาม ยุ่ง อยากแห้งเขาบ่มีฝนบ่มีน้ำ เขาบ่มีฝนบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย บอกฝนมาตกได้เลยค่ะ ฝนบ่ตกเลย มาลุ้นกันค่ะเด้อค่ะ สวยสวยสวยพี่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 
Mm.
Vad heter engelska namn?
Kantarell.
Nej, Mossa.
Mossa. Jag vet inte.
เฮ้พี่น้องเกิดอยู่ในอันดงอันบักบลูเบอรี่เพีย
Får googla.
เออโอ้ยยุงกับพ่อยุง เชื่อฟิล์มพอดีกัน
Mm.
พี
Mm.
่ เออโอ้ย
Mm. Ja, de är hungriga. De små liven. Titta. Mm. Mm. Titta på foten på den här.
เออ
Ja, kolla.
บาดงามแท้ ได้น้ำได้น้ำ
Mm, så där ska de se ut.
อีแหละแรมนะสมอ
Mm.
พี่น้อง เก็บให้แล้วก่อน ให้พ่อใหญ่ตัด
Mm. Fina grejer.
Kantarellen.
Mm.
แลนแลนแลน ไทยแลนด์ดมฮออุลิกานัมเด้ซัมวอบูดมสันในอุลิกานัมนั่นได้อินตาซัมมานัม
Ja, okej.
อีสานเหียแต่เห็ดมันปู เห็ดมันปูเหียแต่ละ
Mm.
Jag hört några som เชียงใหม่เชียงราย jag kommer inte ihåg vad heter den men inte samma namn som
Nej.
อีสานนำภาษาเหนือก็เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องได้เอิ้นเพิ่นเว้าได้ยินเพิ่นเว้าอยู่แต่หั้นบ่รู้ว่าจำบ่ได้ว่าชื่ออีหยัง เห็ดมันปู
Men det är väl Lao-namn, tror du inte det?
อีสาน
Ja. Isan och Lao, det är väl.
อ๋อ men jag vill inte Laoนะ samma namn eller nej.
Nej.
แต่บ่รู้ว่าประเทศลาวเอิ้นคือกันบ่นะคะ พ่อใหญ่ว่าลาวเอิ้นคือกันบ่ว่าซั่นแต่บ่รู้ว่าลาวเอิ้นชื่อคือกันบ่ คันผู้ใดพี่น้องฟังลาวก็บอกนี่เด้อว่าเอิ้นชื่อเห็ดมันปูคือกันบ่พี่น้อง เออยุงตีนะเออนี่ กิน มาค่ะมาลุ้นกันยาวๆค่ะพี่น้อง อันนี้ได้สะ <coughs> เด้นี่
Mm.
มาลุ้นกันยาวๆค่ะมาลุ้นกันต่อไปเก็บเห็ดซอยกันพี่น้อง หาซอยกันโอ้ลูกขึ้นหน้ามืดโอ้ โอ้ my god คนละคนละ พี่น้อง นี่แล้วก็มองพี่ข้างมองพี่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  พี่ แล้วก็มองพูนอีก คนละคนละ ปาดตรอยใหญ่ นี่อีกค่ะมองนี่อีกพอ อุ้ย มองหมูอยู่ พี่ เก็บได้ป่ะเอาเลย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  มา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 เก็บน้ำกันค่ะพี่น้อง ถ้าเปลี่ยนเป็นเก็บใส่ถุงเลยด้วยค่ะ เพราะว่าอัน กระตาหน่อยหน่อย มันเต็มแล้ว ก็เลยเอาใส่ถุงแล้วค่ะ เก็บใส่ถุงแทน กระตาหน่อยเต็มแล้ว ยุ่งกับพ่อยุ่ง เก็บเปลี่ยนใส่ถุงแล้วเด้อค่ะเพราะว่ากระตาน้อยเต็ม อึบ ดอกใหญ่คัก ยุ่ง รอตะกันตีหนาเจ้าของยุ่งก็ได้ เอ้ย สวยมาก มาค่ะ มาเก็บนำกัน เก็บนำกันเด้อค่ะ มาเก็บนำกันเด้อ <coughs> เบิดป่านนี้จะสิไปป่าใด ฝนก็บ่ตก ยุงก็พอยุง ไผมาก่อนได้ก่อนเด้อ เห็ดเป็น นี่นั่นน่ะ Under.
De är torra.
Under det.
Ja.
Varsågod, fin. Nej, älskling. Fina.
Imse vimse.
Spindeln, va?
Imse vimse spindel.
Imse vinn spindel klättra upp i
Klättra upp för tråden.
fot,
Trån. Upp för trån.
upp för tråden för färden.
Nej.
Är det?
Imse vimse spindel. Klättra upp för trån.
För tråden.
Tvån. Trån. Trån, det är alltså tråden.
Ja.
Ner faller regnet. Spola spindeln bort. Upp stiger solen. Torka bort allt regn.
Komma regn.
Imse vimse spindel klättrar upp igen.
<laughs> ร้องเพลงอันไอ
Barnvisa.
ของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเพลงอันไอแมงมุม แก่เมื่อยร้องเพลงแก่เมื่อยร้องเพลงแก่เมื่อย
Blåvingar också. De är jättefina.
นี่ก็เป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าลิงงอนนะคะ ดกดกดกอีกแล้วปีนี้
Kantarell?
แน่ลิงงอนนี่ มิเก็ต บรรยากาศให้ดูด้วยนะคะ แดดแดด ฮอดมันมีฮอดฝน พูดเข้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดเข้ามากับฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจ ให้สาวสกลได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาวสกลไปเยี่ยมไปหาชาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ไปท่านใดหอดพี่น้องท่านใดก็ต้องขอโทษ ขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยุ่งนะคะ ยุ่งหลังบ้านแล้วก็ยุ่ง งานของเฮานำนะคะพี่น้อง ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยได้หลายนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนนะคะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะ พาชมบรรยากาศป่า สวีเดนเป็นป่าเยอะที่สุดนะคะ ป่ากับแม่น้ำนะคะ พี่น้อง เป็นป่ากับแม่น้ำที่หลายที่สุดเพิ่นก็ ปลูกไม้ขายเนาะค่ะ ผลผลิตของเขาเจ้าก็คือปลูกไม้ขาย ส่งออกและก็ทำกระดาษ แล้วก็ทำ เครื่องใช้ครัวเรือนนะคะพี่น้อง ก็จะเป็นป่าสนหลายนะคะ ผีเสื้อ ผีเสื้อทางนี้จะบ่มีตัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ผีเสื้อสวีเดนจะบ่ตัวใหญ่ สีงาม นะคะพาให้เบิ่ง ก็เป็นตัวน้อย ตัวน้อยนิด ดอกไม้กลับบ้านด้วยนะคะ เอามักมากดอกไม้ชนิดนี้ บรัวคกกุ
Mm.
บรัวคกกะ มองงัดบรัวคกกุ
Blå.
บรัว
Blå.
โอ้ย เสียงยาก <laughs> ตัว L ละ L ละ บรัวคกกุ
Mm. Mm.
โอ้ย
Oj.
โอ้ย พนักงานละ โอ้ ลิง โอ้ คนละ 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 คนละสมุทร
Ja, titta, titta.
มาตะพกกะ
Mm.
พักเบรก พักเบรก พักเบรกเก็บหมากไม้ อยู่ได้น้ำหมากไม้ป่า ข้าวเช้าบ่ได้กิน เนี่ยนะ
Mm.
พี่น้อง สโมทรอน
Mm, det här är grejer det. Oj, oj, oj.
ผลไม้ป่านะคะ ผลไม้ป่า เป็นลูกคือลูกสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าชื่อว่าสโมทรอนเด้อค่ะพี่น้อง
Mycket sötare och godare än jord.
แต่คันได้เขาได้รับแสงแดดเนี่ย โอ้ย หวานหวาน หอมหวาน
Just det.
ทักทัก โอ้ย jag får mycket ดู
Ja, varsågod.
ทัก เก็บดอกไม้กลับบ้าน อันดอก คันดอกเขาแห้วแล้วเฮาโยนลงหน้าต่างอยู่บ้าน ก็เกิดได้พี่น้อง
Ta den här, va?
หนทางอีกยาวไกล เดินต่อไป ยังไม่ถึงรถง่ายเด้อพี่น้อง ป๊าด Vilket smultron พูดนะ
Ja, ja.
แดงจึ้งครึ่ง บ่ได้เอาขากล้องมานำ ว่าสิบ่ย่างไกลก็เลยบ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาอีกป่าหนึ่งเด้อนี่ ทางกลับบ้านก็เลยแวะมาสำรวจเบิ่งว่าซั่น ว่าสิบ่ย่างไกลเลยบ่ได้เอาขากล้องมา ได้ปะ เอาไหม ได้แล้วค่ะ สรุปยอดนะคะ มาถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง มาค่ะ ได้สรุปยอดวันนี้นะคะ เพิ่งมาถึงบ้านเด้อค่ะ มาฮอดแล้วก็มาสรุปยอดนะคะ ทำความสะอาดเห็ดกันนะคะ แค่นี้ก็พอ ที่ไป